ต่อไปตัว Nrf วัน Nrf วัน หน้าตาอย่างนี้ Nrf วัน มีคนถามเนว่าคุณเน Nrf วัน เนี่ยใส่ฮอร์โมนเข้าไปด้วยหรือเปล่า เอ่อสารสกัดทุกชนิดไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีการใส่สารเกี่ยวกับฮอร์โมนไม่มีไม่มียานะไม่เป็นไม่เป็นเคมี เป็นการดึงเอาจากพฤกษเคมีเนี่ยแล้วเอามาวิจัยนะคะแล้วก็ดึงเอาสารที่สำคัญ ซึ่งในตัว Nrf วัน เนี่ยก็เป็นสารสกัดจาก เมล็ดองุ่นเนาะสารสกัดจากชาอะไรอะคือเนจำทั้งหมดไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวถามข้างหลังก็ได้แต่สรุปก็คือว่าตัวพืชเป็นเป็นสารจากพืชทั้งสิ้นเลยค่ะ พอเขาดึงแต่ละสารออกมาเนี่ยตัว Nrf วัน เนี่ยทำหน้าที่เหมือนอย่างเงี้ยเนจะบอกให้ หน้าที่เขามันเหมาะสำหรับคนที่วิ่งไม่ไหวอะออกกำลังกายไม่ได้อะทุกคนเออแล้ว การทำงานของเขาเนี่ยเขาล้อเลียนธรรมชาติก็คือว่ามันทำให้เกิดภาวะการสร้างกล้ามเนื้อ เหมือนเราเหมือนเราเหมือนเราแขนขาลีบเนาะแต่เราทาน Nrf วัน เนี่ยกล้ามเนื้อเราไม่ลีบนะเออก็เป็นอารมณ์นั้นแล้วก็เหมือนกับเราเนี่ยไปวิ่งค่ะไปวิ่ง เออเหมือนกับเราวิ่งทุกวันเลยเขาช่วยในเรื่องของการกระตุ้นในระบบของการสื่อสารของฮอร์โมนค่ะซึ่งฮอร์โมนในร่างกายร่างกายเนี่ยนะจะสามารถเขาเรียกว่ามีความสามารถในการสังเคราะห์ฮอร์โมนต่างๆเนาะเหมือนกับฮอร์โมนที่ช่วยเรื่องการมีความสุข อ่าฮอร์โมนเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเรื่องของเพศหญิงเพศชายแต่ไม่ได้ใส่ฮอร์โมนเข้าไปแต่เขาไปเป็นเทคโนโลยีที่ไปกระตุ้นนะที่ไปกระตุ้นทีเนี้ยความเสื่อมของร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางคนเสื่อมน้อยกระตุ้นไม่กี่ทีก็ฟื้นแล้วอะไรเงี้ยแต่บางคนใช้เวลานิดนึงก็ต้องเข้าใจระบบการทำงานของเขาสรุป Nrf ทู ช่วยสื่อสารกับยีนให้ยีนเนี่ยเปิดสวิตช์ในเขาเรียกว่าในกลุ่มของยีนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างพลังงาน เอ ที พี นะ เอ ที พี เนี่ยเป็นพลังงานที่เซลล์ทุกๆเซลล์จำเป็นจะต้องใช้นะคะพอร่างกายเนี่ยมีพลังงานตัวนี้เพียงพอพูดถึงในตัวของไมโตคอนเดรียเนาะสนับสนุนให้เกิดการซ่อมไมโตคอนเดรียสร้างไมโตคอนเดรียนะถ้าไมโตคอนเดรียเรามีเพียงพอเรามีพลังงานตัวนี้นะคะก็ช่วยทำให้เราเนี่ย มีชีวิตมีชีวาแข็งแรงมีธาตุไฟเนาะซึ่งไมโตคอนเดรียก็เหมือนธาตุไฟอ่ะทุกคนช่วยการเผาผลาญช่วยระบบการดูดซึมช่วยทำให้มีเรี่ยวมีแรงนะอ่ะอย่างคนที่ไตเสื่อมอะไรที่เสื่อมเสื่อมเนี่ยมันเกิดจากพลังงานมันริบหรี่นะคะตัวนี้เป็นตัวปลุกพลังงานทุกคนซึ่งเขามีงานวิจัยแบบนี้ว่าถ้าเอาไซยาไนด์ใส่ไปในร่างกายของมนุษย์เนี่ย ไม่กี่นาทีก็ตายเพราะว่าตัวนี้มันไปทำลายตัวไมโตคอนเดรียเนาะแต่ตัว Nrf วัน เนี่ยเขาช่วย กระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยปลุกพลังของร่างกายนะให้ฟื้นคืนกลับมานะคะแบบแบบค่อยเป็นค่อยไปนะใช้เวลาเราใช้สารสกัดนะคะทุกคนมันจะไม่ได้เหมือนกันทุกคนว่าเอาคนนี้กินหนึ่งคนนี้กินสองคนนี้กินสามคนนี้กินไฮโดส คือเวลาเราทานสารสกัดเนี่ยสารสกัดมันไม่ใช่ยาเนาะแต่ว่ามันเป็นพฤกษเคมีที่ดึงออกมาค่ะเพราะฉะนั้นเวลาจะกินเนี่ยต้องดูเราเป็นหลักนะว่าระดับของเราเนี่ยสมมุติว่าบกพร่องล่อแร่เราจะไปกินเยอะๆเนี่ยไม่ไหวนะคะเดี๋ยวกระตุ้นแรงไปมันจะมันคล้ายๆอารมณ์ที่เหมือนกับเราไปออกกำลังกายเหมือนกันนะคือเนจะเล่าให้ฟังอ่ะในส่วนของที่เนใช้นะ ตัวเนเนี่ยเป็นคนที่สังเกตร่างกายได้เร็วเนื่องจากเป็นคนนั่งสมาธิมาก่อนถ้าทุกคนนั่งสมาธิทุกคนจะรู้ว่าเวลาหัวใจเราเต้นผิดจังหวะหัวใจเราเต้นช้าหัวใจเราเต้นเร็วๆเร็วๆเร็วๆอย่างเงี้ยเวลาสมาธิเราระดับลึกจะเต้นเร็วมากเร็วแบบ หูเร็วเหมือนก็จะเป็นโรคหัวใจแล้วพอ นั่นแล้วเขาก็หยุดฝึบมันมันในกำลังจะสื่อสารให้เรารู้ว่าถ้าเราสังเกตร่างกายมันจะเกิด เวลาเรากินสารสกัดเราจะรู้ว่าอ๋อเขาทำปฏิกิริยาแบบนี้กับร่างกายของเราโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปวิ่งให้เหนื่อยเลยนะคะทุกคนอย่างบางคนไม่เข้าใจก็จะกลัวว่ามันจะเป็นอันตราย เออเพราะความกลัวเกิดจากความไม่รู้เนาะ มันมันเหมือนเออเดี๋ยวไหนก็จะเล่าแล้วจะเล่าให้ฟังแบบนี้อย่างเราทานสารสกัดนะคะแล้วมันเกิดการ หัวใจเต้นเร็วอย่างเงี้ยไม่ต้องไปตกใจกลัวมันคือการทำงานของสารสกัดมันคล้ายๆกับเวลาเรานั่งสมาธิแล้วจิตเรานิ่งอ่ะทุกคนถ้าใครเคยผ่านการนั่งสมาธิแล้วจิตนิ่งหัวใจจะเต้นตึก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 อารมณ์ประมาณเนี้ยเออพอเรามีความรู้อ่ะเราจะรู้ว่าอ๋อระบบชีววิทยาของร่างกายเนี่ยบางทีเราคุมไม่ได้อ่ะ คำว่าคุมไม่ได้คือเราเห็นได้เรารู้ได้แล้วเราดูได้เฉยๆแต่เราสั่งการไม่ได้ว่าเฮ้ยหยุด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 ยิ่งสั่งมันยิ่งเครียดเพราะยิ่งเครียด ยิ่งกลัวยิ่งเครียดยิ่งต้องการยิ่งมันเครียดแล้วหัวใจมันก็ยิ่งเต้นเต้นเร็วนะแต่ถ้าเรา เออว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็เรียนรู้แล้วเราก็สงบกับเขานะ พอเรารู้อย่างเงี้ยทุกคน พอมันมีอาการสงบหัวใจมันก็จะเต้นช้าลงช้าลงร่างกายจะทำงานอย่างเป็นกลไกอัตโนมัตินะทุกคนถ้า เราอยู่ในอารมณ์ที่ ปล่อยวางจางคายอ่ะซึ่งซึ่งเรื่องการรักษาโรคเนี่ยถ้า ทุกคนไม่เข้ามาเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณเนี่ยจะเป็นการเสียโอกาสมากเลยนะคะแต่ถ้าใครเนี่ยถ้าอยู่ในวงการสุขภาพดูแลเรื่องสุขภาพแล้ว เป็นวิชาหมอดูแลตัวเองนะเนี่ยจะบอกให้ยาที่เป็นเลิศที่สุดคือยาสมาธิยาธรรมะเนาะเป็นเป็นของเลิศถ้าสมมุติว่าเราสามารถเข้าถึงได้เนี่ยเป็นของฟรีที่เป็นเป็นเลิศทุกคนนะก็ใช้อันนี้ร่วมด้วยกันแล้วก็นั่งสมาธิ สังเกตร่างกายแล้วเราจะรู้เพราะว่า วิชาเนี้ยเอ่อเนจะบอกให้นะคะว่าถ้าเรารู้เรื่องนี้ก่อนใครอ่ะเราจะเราจะ เขาเรียกว่าอยู่แบบ อยู่แบบสบายใจอ่ะเพราะเรารู้ก่อนเนาะเรารู้มากกว่าคนอื่นเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรเรารู้มิติแต่ละมิติเงี้ยเราก็จะไม่กลัวแต่คนอ่ะที่กลัวเพราะว่าเพราะว่าเกิดความไม่รู้พอไม่รู้มันก็จะเกิดความกลัวนะถ้าเราต้องการจะลดความกลัวเราต้องเรียนรู้ในในระบบทุกระบบที่จำเป็นกับเราด้วยนะเรียนระบบที่จำเป็นแต่ในระบบไหนที่มันไม่จำเป็นอย่างถ้าใครมาช่องนี้ก็มาถูกทางแล้วนะคะว่าเราจะต้องเรียนเรื่องของเซลล์เรื่องของยีนเรื่องของระบบร่างกายเรื่องชีววิทยาเกี่ยวกับร่างกายเรา อันนี้คือส่วนของกายหยาบเนาะแต่ในส่วนของมิติอีกด้านหนึ่งข้างในจิตและวิญญาณเราก็ต้องเรียนรู้ทุกคนถ้าเรารู้ว่าอ๋อจิตกับวิญญาณเนี่ยไปด้วยกัน เป็นเพื่อนกันคือตัวเราที่เราคิดว่าเป็นตัวเราแต่แม้ว่ามันจะเป็นมายาแต่มันก็เป็นคนละตัวกับตัวข้างนอกเงี้ยมันเป็นตัวข้างในอย่างเงี้ยเนาะ เออถ้าเราเรียนรู้แล้วเราใกล้ชิดกับจิตวิญญาณของเราได้ได้มากเท่าไหร่มันจะเกิดการแนบสนิทกันและเกิดความรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจนะคะรู้สึกไม่ ไม่ขาดมันจะเต็มลักษณะแบบเนี้ยถ้าทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้นะจะเป็นประโยชน์มากเลยอ่ะเดี๋ยวไป Nrf One ไปแล้วนะสรุป Nrf One ช่วยกระตุ้นในส่วนของไมโตคอนเดรียทำให้เกิดพลังงานทำให้การสื่อสารของฮอร์โมนดีขึ้นโดยเฉพาะผู้หญิงเวลาเกิดวัยทองเวลาที่ผู้หญิงอายุมากขึ้นอย่างนี้นะคะ อันนี้ถ้าเราทานไว้ต่อเนื่องมันช่วยเขาเรียกว่าฟื้นคืนปุ่มสวิตช์ของยีนที่ควบคุม ในส่วนของระบบฮอร์โมนนะในส่วนของระบบของการที่จะ การการหายใจการจ่ายพลังงานเนาะอย่างคนที่ไตเสื่อมตับเสื่อมการทำงานอะไรลดลงเนี่ยมันเกิดจากการขาดตัว Nrf One นะคะซึ่งอีกอีกอันนึงเดี๋ยวขอย้อนพูดถึง Nrf ทู นิดนึง Nrf ทู เนี่ย เขากระตุ้นการการทำงานของยีนเนาะซึ่งกลุ่มยีนแต่ละยีนเนี่ยเขามีหน้าที่ในการที่จะคุมเซลล์แต่ละเซลล์ ในเซลล์แต่ละเซลล์อย่างเช่นเซลล์ไขกระดูกเซลล์ไขกระดูกเนี่ยนะคะเขามีกลไกอัตโนมัติของเขาเนาะซึ่ง Nrf ทู เขาก็กระตุ้นกลไกอัตโนมัติทุกระบบทุกกลไกเลยนะ เอ่อเซลล์เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเขาเรียกอะไรนะคอลลาเจนเรื่องของการสร้างเคราตินอะไรอย่างเงี้ยคือในระบบอัตโนมัติทุกๆทุกๆเซลล์อ่ะเราจะสังเกตว่าถ้าเราทานต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไปอันนี้มันคือเทคโนโลยีที่ทำให้ มีอายุยืนเป็นเป็นอายุวัฒนะเป็นยาเขาเรียกว่ายืดอายุอะเนาะเพราะว่าเขากระตุ้นการเปิดสวิตช์ทุกๆระบบของร่างกายที่เคยทำงานได้ ได้ก่อนหน้านั้นน่ะกลับมาทำงานให้เหมือนเดิมอารมณ์ประมาณนั้นเลยทุกคน